สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mightysaurus วันนี้นะครับ ผมก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับ Jurassic World Dominion อีกแล้วนะครับ ซึ่งคลิปในวันนี้นะครับ ก็คือกว่าจะมาเป็น จิกแกนโนโตซอรัส ใน Jurassic World Dominion ซึ่งเนื้อหาของคลิปนี้นะครับ ก็คือผมจะเล่าประวัติพลังและความสามารถของไดโนเสาร์วายร้ายในภาคปี สองพันสิบห้า ภาค Fallen Kingdom แล้วก็เจ้าจิกแกนโนโตซอรัสในภาค Jurassic World Dominion นะครับ ก็โอเคนะครับ ถ้าพร้อมจะรับชมคลิปนี้กันแล้ว ก็ไปเริ่มกันได้เลยครับ คำเตือน คลิปนี้อาจมีสปอยเนื้อหาบางส่วนของ Jurassic World ปี สองพันสิบห้า และ Jurassic World สองพันสิบแปด อาณาจักรล่มสลาย ถ้าใครไม่อยากโดนสปอยนะครับ ก็ปิดคลิปนี้ไปได้เลย แต่ถ้าใครดูหนังมาแล้ว หรือว่าไม่สนอะไรนะครับ ก็ดูต่อได้ มาเริ่มกันที่ตัวแรกจากภาคแรกเลยนะครับ นั่นก็คือเจ้า Indominus Rex นั่นเองครับ Indominus Rex มันมีความยาวลำตัวประมาณ สิบห้า เมตร มีความสูง หกถึงเจ็ด เมตร และมีน้ำหนักประมาณ แปด ตันนะครับ โดยมันเกิดขึ้นมาได้ เพราะว่านักวิทยาศาสตร์นะครับ ได้เอา ดี เอ็น เอ ของป้าเล็กซี่ ไปผสมกับเวโลซิแรปเตอร์นะครับ ทำให้มันมีขนาดใหญ่กว่าป้าเล็กซี่ และยังมีความฉลาดนะครับ เทียบเท่ากับแรปเตอร์เลยทีเดียว พลังและความสามารถของ Indominus Rex ที่ผมจะนำมาในวันนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน สาม อย่างหลักๆนะครับ ไปเริ่มกันที่อย่างแรกกันเลยดีกว่า อย่างแรกนะครับก็คือความฉลาด ซึ่งผมจะยกตัวอย่างนะครับ ในตอนต้นเรื่องเจ้า Indominus Rex นะครับ มันได้ใช้เล็บของมันนะครับ ข่วนไปที่กรงนะ ข่วนไปที่รั้วให้มันเป็นรอยนะครับ แล้วโอเว่นเกรดี้นะครับ ก็คิดว่ามันปีนหนีออกไปข้างนอกนะครับ ทำให้เขาต้องเข้าไปเช็คดูนะครับ และตอนที่เขาเปิดประตูเนี่ย มันก็ใช้จังหวะนั้นนะครับ หนีออกไป ซึ่งถือว่ามันมีความฉลาดพอๆกับแรปเตอร์เลยนะครับ ก็เนาะ มันได้ ดี เอ็น เอ ของแรปเตอร์มาด้วยนะครับ แล้วก็อย่างที่สองนะครับ การพรางตัว ซึ่งตอนที่มันหนีออกไปนะครับ แคลร์เดียริงเนี่ย ซึ่งเป็นผู้จัดการของ park นะครับ ก็ได้ส่งพวกทหารไปตามล่ามันนะครับ แต่ว่ามันก็พรางตัวนะครับ ให้ตัวของตัวเองเป็นสีเขียวเพื่อพรางตัวกับต้นไม้นะ และเมื่อทหารจับไตได้นะครับ มันก็เข้าโจมตีอย่างโหดร้ายทันที แล้วก็ความสามารถพิเศษอย่างสุดท้ายนะครับ ก็คือมันสามารถคุยกับไดโนเสาร์สายพันธุ์ที่มันมี ดี เอ็น เอ ส่วนหนึ่งได้นะครับ ก็คือเวโลซิแรปเตอร์นะครับ คือในตอนที่โอเว่นนะครับ ได้ นำพวกแรปเตอร์ที่เขาเลี้ยงไว้นะครับ ไปล่าอินโดมินัสเร็กแต่เมื่อไปเจอกันนะครับ มันก็คุยกัน แล้วอินโดมินัสเร็กนะครับ ก็สามารถยุยงให้แรปเตอร์นะครับ เข้าไปโจมตีฝ่ายโอเว่นได้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับประวัติพลังและความสามารถของอินโดมินัสเร็กเราก็ไปต่อกันที่ตัวต่อไปเลยดีกว่านะครับ นั่นก็คือเจ้าอินโดแรปเตอร์นั่นเอง อินโดแรปเตอร์มันสามารถเกิดขึ้นมาได้นะครับ เพราะว่าดรเฮนรี่วูได้เอา ดี เอ็น เอ ของไดโนเสาร์สองชนิดนะครับ มาผสมกันก็คืออินโดมินัสเร็กและก็เวโลซิแรปเตอร์ อินโดแรปเตอร์มันมีความสูงโดยประมาณ สอง เมตร มีความยาวลำตัวได้ถึง แปด เมตร และมีน้ำหนักประมาณ หนึ่งถึงสอง ตันครับ พลังและความสามารถของอินโดแรปเตอร์อันที่หนึ่งนะครับ นั่นก็คือความเชื่อง แต่จะเรียกว่าเป็นความเชื่องก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันแบบเหมือนถูกควบคุมนะครับ ถูกฝึกให้มาเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็คือถ้ายิงเลเซอร์นะครับไปที่ใคร แล้วก็กดปุ่มนะครับ ให้มันมีเสียงอินโดแรปเตอร์มันก็จะเข้าโจมตีทันทีนะครับ ซึ่งเหมือนว่ามันจะถูกฝึกให้แบบจับตาดูเหยื่อนะครับ ที่มีเลเซอร์ส่องไว้นะครับ แล้วพอกดปุ่มเสียงนะครับ ก็คือเป็นสัญญาณให้มันเข้าโจมตีทันที และก็พลังและความสามารถพิเศษอย่างที่สองนะครับ ก็เช่นเดียวกับอินโดมินัสเร็กเลยนะครับ นั่นก็คือความฉลาดนะครับ โดยผมจะยกตัวอย่างในตอนที่มีนายพรานคนหนึ่งนะครับ มาเจอเจ้าอินโดแรปเตอร์ที่อยู่ในกรง และเขาก็ยิงยาสลบใส่มันนะครับ แล้วมันก็สลบลงไปนะ และเขาก็ใช้วิธีการที่ฉลาดที่สุดนะครับ ที่ไม่มีมนุษย์คนไหนนะครับ สามารถทำได้ก็คือเข้าไปในกรงไดโนเสาร์นะครับ ถ้าเขาไปฆ่ามันก็ไม่ว่านะครับ แต่นี่คือเขาไปเอาฟันอินโดแรปเตอร์นะครับ สุดยอดไปเลยนะครับ แต่เขาก็ไม่รู้นะครับว่าเจ้าอินโดแรปเตอร์เนี่ยมันยังไม่สลบนะครับ และพอมันตื่นขึ้นมานะครับ มันก็กัดแขนเขาทันทีนะครับ แล้วมันก็งับแรงจน เอ่อ แขนเขาขาดเลยนะครับ แล้วเขาก็ตกลงไปนะ แล้วมันก็ฆ่าเขาทันทีนะครับ แล้วแบบคือ <laughs> มีการหยอกล้อเล่นกับเหยื่อด้วยนะครับ ก็คือนายพรานคนนี้นะครับ โคตรฉลาดเลยนะครับ ฉลาดมากวงเล็บประชดนะครับ แล้วมันก็แกล้งสลบนะครับ ให้ไอ้นายพรานคนนี้เนี่ย มันมาตัดฟันของอินโดแรปเตอร์นะครับ แล้วมันก็ฆ่าเขาเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับประวัติพลังและความสามารถของอินโดแรปเตอร์นะครับ แล้วก็เราไปดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ นั่นก็คือราชาสายพันธุ์ใหม่นะครับ จิกแกโนโตซอรัส จิกแกโนโตซอรัสนะครับ มันไม่ใช่ไดโนเสาร์กินเนื้อที่เป็นไดโนเสาร์กลายพันธุ์นะครับ ไม่ได้เป็นเหมือนสองตัวก่อนหน้าที่เอาไดโนเสาร์หลายสายพันธุ์มาผสมรวมกันนะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยเคยมีชีวิตอยู่บนโลก และก็สูญพันธุ์ไปเมื่อ หกสิบห้า ล้านปีที่แล้วจริงๆ และในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ บริษัท Biosyn Genetics ก็ได้ถือกำเนิดมันขึ้นมาอีกครั้งนะครับ จิกแกโนโตซอรัสมันมีความสูงโดยประมาณ สี่ถึงหก เมตร มีน้ำหนัก แปดถึงสิบ ตัน แล้วก็มีความยาวลำตัวนะครับ ได้ถึง สิบห้า เมตรเลยทีเดียวครับ แต่ทุกคนไม่ต้องกังวลไปนะครับ ว่าหลังจากนี้เนี่ยจะมี spoil หรือว่าเปิดเผยเนื้อหาสำคัญของ จูราสสิค เวิลด์ Dominion นะครับ เพราะว่าพลังและความสามารถของจิกแกโนโตซอรัสดังต่อไปนี้เนี่ย ผมก็เอามาจากตัวอย่าง trailer ที่ปล่อยออกมาหมดเลยนะครับ พลังและความสามารถของจิกแกโนโตซอรัสอย่างที่หนึ่งนะครับ ก็คือความสามารถในการกัดนะครับ ซึ่งแรงกัดของมันนั้นนะครับ สามารถกัดจนสะพานนะครับ ที่เหมือนว่าเป็นเหล็กหรือว่าเป็นรั้วหรือว่าเป็นตะข่ายอะไรที่แบบแน่นหนามากนะครับ หลุดออกมาเป็นยวงได้เลยนะครับ ซึ่งแรงกัดของมันนะครับ อาจจะเทียบเท่าได้กับป้าเล็กซี่หรือว่าทีเล็กตัวอื่นๆเลยทีเดียวนะครับ และก็พลังและความสามารถอย่างที่สองของจิกแกโนโตซอรัสนะครับ ก็คือความสามารถในการพุ่งชนนะครับ ซึ่งหัวของมันนะครับ แข็งแรงมากนะครับ จนขนาดสามารถพังกระจกเข้าไปได้เลยนะครับ แบบทะลุกระจกเข้าไปได้นะครับ แล้วกระจกก็แตกเป็นเสี่ยงๆนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปกว่าจะมาเป็นจิกแกโนโตซอรัสในภาพยนตร์เรื่อง จูราสสิค เวิลด์ Dominion ก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ถ้าคุณชื่นชอบคลิปนี้ ก็สามารถกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่อง Mightysaurus เอาไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย